สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้พาพ่อพี่พ่อน้องเกือบสิเที่ยงแล้วจ้า อยู่หม่องเก่าที่เดิมละพี่น้องเอ้ย จักสิไปไสมาไสแดดกะฮ้อน แนมไปหม่องใดกะเหลืองอลามไปเบิดละเขาเพิ่นแก่แล้วเนาะพี่น้องยังแต่ของบอดนี่ล่ะยังบ่ทันแก่ พูนแปลงนี่แปลงเมื่อวานนี่ที่สร้างไปถ่ายพี่น้อง พูนรถเพิ่นอาละวาดละเด้พูน เห็นบ่พี่น้องเห็นรถ รถเกี่ยวข้าวบ่วื่นๆอยู่ เพิ่นสิได้กินข้าวแล้ว ซื้อบัตรซื้อตั๋วหรือยังพี่น้อง ใกล้มื้อแล้วเด้มื้ออื่นเด้พี่น้อง สิได้พบพ้อกับลำไยไหทองคำ แล้วลำเรื่องต่อกร สังทองรจนาพี่น้อง พ้อกับโอเอพจนา แล้วก็ศิลปินหลายๆผู้หลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะบัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท หรือว่าพี่น้องสนใจแบบเหมาๆก็คือวันที่ห้าที่หก แล้วก็สิบเก้ายี่สิบ บัตรราคาสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเนาะพี่น้องเนาะ วันสำหรับวันที่สิบเก้ายี่สิบมันสิเป็นมหกรรมหมอลำซิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ศิลปินหมอลำ ซิ่งทั่วประเทศเนาะพี่น้องเนาะสิมากองกันอยู่เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง ว่าแม่นงานกาชาดพุ่นละพี่น้องศิลปินหลายคักหลายแน่ ส่วนทางครัวพุ่นก็จักอีหยังบ่เสียงแตกสวดสวดอยู่สงสัยเพิ่นพากันกินข้าว เดี๋ยวแม่หนุ่ยสิพาพี่พาน้องไปส่องเบิ่ง ปาด
นี่เขาไม่รู้หมู่นี่จากมาแล้ว
พ่อหวังสวัสดีค่ะจังไดเขาคือไปเบิดแล้วคือแสบแห้งบ่
มันกินตัวกินตัวตัวสาตัวสาไปบนลำยังผู้เดียวกันนี่ นั่งถามไม่ยังกว้างเลยแล้วมันนั่งกินอีกมา
แล้วยังกินล่ะนั่น
อัน ล้นปลาเท่าไหร่ล้นบนบนปิ้ง
โอ้ย
มันมันมันไม่สุกปะแน่แน่ล้นปลา
คือว่าคือว่าล้น โอ้ย
เอาละ
ปลาตัวนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนตุลาผลเป็นปลาน้ำแกงไหม เดี๋ยวนี้มันเป็นวันที่หนึ่งพฤศจิกา
พฤศจิกะมื้อวันนี้สี่
ที่แล้วพ่อเออแม่น
จ้า
มาเด้อขวัญเอ้ยกำลัง
หมดตัวตาจะตาบ่ยั่งละปลาตัวนี้
กำลังเห็นแม่หนุ่ยถ่ายคลิปมาเด้อขวัญ
ส สวัสดีค่ะคุณพวงศรีมานีเด้งเจ้าได้ตำหยังนั่น
เอ้ย มามามา ตำทั่วปี
เอา
คุณที่แม่หนุ่ย
โอ้ยเงินหลายแล้วแจกโคกเกี้ยโคกเกี้ยออกจากถุง
สวัสดีการชัยวิไลศิลป์สวัสดี
เดี๋ยวจะโอนเงินทำบุญให้อยู่เด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
เขา
อ่าบักทั่วปี
บ่แม่นเงี้ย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 นกินได้กินบ่วัด
ตำทั่วปี เออว่าเป็นงานกิน
คือว่าทั่วปีเนาะบัดนี้
ได้มุกยังอัน
เอาปีหนึ่งจะ
มุกยังบัดนี้
ปีหนึง
ปีหนึ่ง
หมกหน่อไม้โอ้หมก
มันสิออกเที่ยเที่ยนี่บักมูนี่บักตัวน้อยตันๆนี่แม่ที่มันปลูกน้ำไห้แม่
เอาอันเดียวกันกันเลยแหล่บ่
เขาเอิ้น
เออมันคนคนละพันอัน
เออเออมันแหละ
ท่านภาคกลางเอิ้น
น่ะแม่นแม่น
ทั่วไรข้างไหม
ถั่วถั่ว
มันจะออกเป็นปุ่มเลยเนาะ
เออ
เออเขาสิกินยามเกี่ยวข้าวเด้เนาะ
มันเป็นปุ่ม
นี่แหละทั่วปีน่ะ
เออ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 
ปลูกน้ำไผ่
ทั่วเอิ้นกัน
ส่วนมากมันสิเป็นถั่วเหี้ยเด้เนาะ
โอ้
มันก็จะบ่ต้องซักซักข้าง
เออบ่แม่นอัน
คนภาคกลางเอิ้นทั่วไรข้าง
เออเออ
พวกเนี้ย
บ่ได้ปลูกหม้องโพนใดโพนเก่ามันมีแหมมันสิอันนี้แหม
แซ่บตัวตำทั่วไหม
เออมันขึ้นเอง
ตำไทย
อืม
บ่ขอยกินแล้วขอยอิ่มแล้ว
พี่น้องโอ้ย
อื
แต่ว่าแม่นุ่ยสิไปจี่ข้าวแหมอยากกินข้าวจี่ก็
ม
โอ
มันขึ้นนะ
เลย
้เกิด
ฮะ
ขึ้นยังเป็นบ่เนี่ย
โอ้ย ว่าบาปข่อยเนาะขึ้นวะนี่
ผู้ใดก็วางสิ่งอยู่บ้านเอามันขึ้นจังไหนแต่กี้เขากี้ดาดไว้พะนะพะวานตั้ง
เนาะ มันแม่นบ่พ่อหวัง
แมนแมน
บ่อยจากแต่บ่กี้กับบ่ขึ้นนี่มาหาบ่กี้บ้างดาดไว้
เออ
ก็ก็เมื่อกี้เจ้าบ่ขึ้นกันกี้ขึ้นไหม
อืม
กันขึ้นจากนี่ขึ้นเพิ่นว่า
ที่โอ้
เออ
ยบ่แม่นดอก
ข่อยเชื่ออยู่ถ้าคิดอยากนี่ขึ้น
แน
ถ้า
่
อีหลีถ้าอยากหยังต้องเฮ็
เฮ้ย
เฮ้ย
ดแหมถ้าอยากหยังต้องเฮ็ด
เออเออแม่นอยู่กันจากยังต้องต้องเฮ็ดนั่น
เฮ้ย
เออแม่นเนาะพ่อหวัง
แต่ว่า เขากี้นี่มันบ่ขึ้นเด้อล่ะ
เออ ข้าวข้าวจี่นี่ถ้าเราบ่อยากเราก็บ่ขึ้นเด้อันนี้เราอยากเราค่อยสิมาจี่
เนี่ย
อืม เออยายปวง
อยู่เฮียนกี้เรื่อย
เออ
ขึ้นเรื่อย
แสดงว่าขึ้น
แห้งกินแห้งตาย
<laughs>
แห้งกินแห้งตาย
บ่ กันวางกันบ่เป็นน้ำขอเกียเป็นน้ำข้น
เฮ้ยน้องเปิ้ล
เบิดสภาพบ่
หนึ่งเขาเขาแล้วท่านแดงกี้เรื่อยอยู่เฮียนกี้กินผู้หญิงหนึ่งย่างไก่ไก่ทางโอ้พันดัดมันขึ้นพันอ่อนนี่ดาดไปเนาะพะนะครับแต่ดอก
นี่ละ ก็คือพญาแหลมว่าล่ะก็คือพญาแหลมมาล่ะเห็นไว้นั่งเป่าเอา
ธรรมชาติตายแล้ว
ระบาบ่
เออนั่งเป่านั่งเป่าอย่างไรเห็นบ่ได้เนาะมันมาเห็นได้ได้มันมักเนาะ
เว้าเรื่อง
ใจใจเอาแต่บ้านเออใจ
เออร่างกายบ่ได้
เว้าเรื่องหยังเว้าเรื่องจี้ข้าวจี่บ่นี่
แมนว่าเรื่องจี้ว่าจี้
แม่น
อืม การใช้เจ้า
ยำบ่ได้ดอกไม่เกี่ยวเนาะเขากี้แม่
อยากนำเพิ่นอยู่บ่ข้าวจี่นั่น
คอยบอก โอ้ยเขาจีมันจะกินยามหนาวตื่นเช้าๆ
อืม
เอานอนไปนอนมา
แซ่บ ที่มากินจากได้ยามนี่
นอนไปนอนมาเอ้า คือคิดอยากข้าวจี่ซั้นเนาะก็เลยลุกป่องง่องมา
ผมบดสูตรหนึ่งไม่นี่ไม่หนุ่ยผมบอกกล้วยท่าเด้อ
เอาขอบคุณกำลังใจครับ
ฮะ
กล้วยท่า
พี่น้องเด้อ
มันสิมันหอมหอมมันหวานน้อยๆเนาะ
พอกันคลิปหน้านะครับผมอยู่ดีไม่แห้งทุกคน
กล้วยหยัง
กล้วยสุก
ครับ
เอา
เขาก็
มาสั่งว่าแท้
เฮากีเฮาคั่นใส่ใส่เกลือธรรมดาเนาะ
จ้ะ
ให้มันสุกเขาเขาแหบไปเอากล้วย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 สุกนี่ท่า
มาทา เอากล้วยมาบดก่อน
บัวเอาหน่วยมันเลยหู
บ่
เอามากิ้งบ่
แม่น
แม่นเอาท่าใส่คือเข้าท่าใครแต่ว่ากล้วยสิแซ่บกว่าท่าใคร
กี้
เฮ็
เออ
เก่ากี้เก่าให้มันออกออกกำกำไหม
ดเบิ่งเด้อ ให้ให้ให้มันสุกสุกซะกัน
อืม
ให้มันสุกพร้อม
พี่น้อง
แล้วปัดเอาเอากล้วยสุกท่า
ได้ความรู้ใหม่พี่น้องลองเบิ่งเด้อพ่อหวังว่า
ออกหวานหวานจังน้อยหมอนปฏิว่าว้ายเป็นคนพ่อใหญ่บางบ้านบ่น้อยกินเบิดบ้าน
อืม
ไปได้สูตรไปเห็นคนเวียดซีมเบิ่งอุ้ยแซ่บตัวละห้าพะนะ
อืม
อืม
มันแซ่บจะได้มันหอมไข่มันอยากข้าวด้วยไข่
หอมกล้วยเนาะ แม่นค่ะ
เอากล้วยสุกจังเลยแม่นุ่ยปฏิว่าเป็นเป็นคนพ่อใหญ่หวังว่าดิ
จ้ะ บ่มีกล้วยก็สิได้ไข่นี่แหล้ว
เอากล้วยสุกสลับปอกเอาท่าท่าท่าแล้วเขากลับไปคางไฟอีกได้บ่นี่ให้มันกล้ามอีกเขาเขาจะมากิน
อ่า จ้ะ
โอ้ยขึ้นคักกว่าเก่า
<laughs> เพราะว่าได้กล้วยไปเติม
ไม่ได้กล้วยไปเชื่อมยกกำลังสองครับตายเจิมมือ
<laughs> อิ่มบัดนี้เฮ็ดหยังบ่ได้
เรียกยังบ่ได้
<laughs> ขอบคุณพ่อหวังมาให้ความรู้
ผมกี้ใส่ได้อันอันตั้งตั้งแต่กล้วยนี่แหละ
ให้ให้เทคนิคใหม่ๆวิธีจะจี้ข้าวยายปวงศรี
มันหน่วยมานั่งไหม มันนั่งเดือด
เอาค่อย
แซ่บด้วยแต่ตำทั่วไหมแซ่บ
ฉันสิไปจี้เข่าฉันยายปวงเจ้ากินโลด
มันกินน้ำแน่
ฉันกินแล้วเด็กกับซุปบักเขียบัดนี้ฉันเจ็บท้องฉันกินเผ็ดหลายฉันเลยจี้ข้าวจี่แก้เผ็ด การใช้เดี๋ยวเราบ่กินบ่
อืม
พอกินแล้ว
เขาไปกินของเขาคนทุกข์
ฮะ
พอกินข้าวมันไก่ขอยก็มา
เดี๋ยว
เริ่มแบ่งแยกกันตั้งเมื่อคืนเดี๋ยวนี้
ติ
คนถูกกับคนร้อยเลย
เออ
อืมอย่ากูเตือนพ่อเลย เนาะ
อ่ะเอาเชิญเสียบยายปวง
ป้าขอยฟันเหล็กหกโตเมื่อคืนนี่
ขอบคุณหลายๆ พ่อใหญ่
แต่ว่าเขาเจอเดี๋ยวจะสามตัวละ
พ่อใหญ่เดี๋ยวเราสิกี้เขากี้แม่หนุ่ยก่อน
เคยบอกเคยเขาแล้วว่า
แม่งเราล่มบึ้มมันอยู่เลย
ส่วนมากอะเรียกไทยออกเพื่อเรียกเล่าของคนมันจะเรียกไทยไปออก
แม่น เออขอลองซื้อบางซื้อเมื่อคืนนี่
สังกะสีมุ่งเตาล่มแล้วฮะนี่
ห้าเก้ากับเจ็ดสามขอซื้อ
อืม
ถืออีหลี
แม่นี่แดดเด้พี่น้องแดดแห้ง
กินแล้วมีความไปกินอ่ะ แต่ลงปากหัวที่อยู่บน ผมยังบอกไปข้างข้างข้างเนี่ยไปเลยรอเจ้า แล้วเจ้ากินกินที่ใต้ให้ตัวเมียเราได้
เปียกเปียก เปียกไม่หยิบเปียก
กินแล้วครับเขาว่ายายปวงเอิ่นหมูหากินข้าว เอิ่นหาหมูกินข้าว
บัวบัว
พี่น้อง เริ่ม อาละวาดแล้วรถเกี่ยวข้าวพู้น บ่มีทางไปพี่น้องแม่หนุ่ยเลยไปถ่ายไกลๆบ่ได้ ของเสี่ยเปิ้น เพราะว่าของเพิ่นเหลืองแล้วพอเกี่ยวแล้ว เป็นข้าวเจ้าเนาะพี่น้องเลยได้เกี่ยวเร็ว พ่อใหญ่จักเฮ็ดหยังบุกองเกาะกองก๋อย เอ้า คือมาเอาฟืนใส่ของหนูบัดเนี่ย คุณพ่อสวัสดีค่ะ เฮ็ดหยังน่ะ
ที่นึ่งมัน
ฮะ
ที่นึ่งมัน
มันอะไรไหนดูสิ
มันเอามาจากสระแก้ว
มันอะไรยกหัวให้ดูหน่อย
เขาเรียกว่ามันมันมันอะไรมันมันเจ้า
มัน มันพร้าว
มันพร้าวเหรอ
เอาหัวมาโชว์หน่อย
โอ้ ก็นี่แล้ว นี่แหละหัวมัน
เนาะ ในมันพร้าวมา มันบ่ทันได้อายุมันดอกพี่น้องแต่ว่า มันถือคลองน้ำ รถแมคโครเขาจกรถเขาเกตเขาดัน น้องข้างบ้านเพิ่นเลยเอามาฝาก
หนึ่งเอาก็แสบว่ะ
บ่ เอาออกมาใส่เตาใหม่เด้อหัวสารคีบทานหนูมาหนูสิเฮ็ดแล้ว บรรยากาศรอบๆโดมพี่น้อง เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สำหรับมื้อนี้โอ้สำหรับมื้อนี้คลิปนี้สำบายดีค่ะ